ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มพลังมวลชนอำเภอพระสมุทรเจดีย์รวมพลังแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นางพิทยาจันจีนกำนันตำบลในคลองบางปรากฏประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนำกลุ่มคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลอาสาสมัครสาธารณสุขตลอดจนสสไพลินเทียนสุวรรณสสเขตเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการและกลุ่มพลังมวลชนในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ร่วมกันแสดงพลังเพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาติพร้อมทั้งอ่านแถลงการณ์ของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระสมุทรเจดีย์ในการรวมพลังปกป้องสถาบันหลักของชาติจากนั้นได้ยื่นหนังสือผ่านนายอำเภอพระสมุทรเจดีย์ไปยังนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อส่งต่อไปยังรัฐบาลเพื่อประกาศให้รู้ว่าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระสมุทรเจดีย์และกลุ่มพลังมวลชนในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ขอแสดงพลังในการปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภายหลังจากยื่นหนังสือให้แล้วร่วมกันเดินรณรงค์แสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันหลักของชาติในส่วนของประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระสมุทรเจดีย์กล่าวถึงปัจจุบันมีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องทางการเมืองมีการกระทำพาดพิงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในนามชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์ผู้มีความจงรักภักดีขอแสดงจุดยืนและรวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนื่องจากสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันเก่าแก่ที่สุดที่คู่มากับชาติไทยและเป็นสถาบันที่ประชาชนคนไทยเคารพเทิดทูนตลอดมาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า บทบาทของพระมหากษัตริย์มิได้ลดน้อยลงประชาชนคนไทยยังคงให้ความรักความศรัทธาและความจงรักภักดีสืบมาจนถึงปัจจุบันการรวมตัวของกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลอาสาสมัครสาธารณสุขและกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ในครั้งนี้เพื่อแสดงพลังของทุกภาคส่วนในการร่วมปกป้องสถาบันหลักของชาติให้คงอยู่กับประเทศไทยตลอดไป
นายอำเภอได้ส่งต่อไปยัง
ได้เห็นค่า นะครับของพวกเรานะครับ นะครับมั่นให้คงอยู่สืบนานแสนนานก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์
ก็วันนี้ประชาชนชาวอำเภอพระสมุทรเจดีย์เรามาแสดงพลังกันค่ะเทิดทูนสถาบัน แล้วก็วันนี้ทุกคนต่างมาด้วยความรักนะคะ แล้วก็ความสามัคคีในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ของเรา เราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราคนไทยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เราเองพวกเราที่มาในวันนี้ เรา อยากที่จะบอกไปยังประชาชนคนไทยทุกคน ทั้งทั่วประเทศนะคะ ว่าวันนี้พวกเรารักและจงรักภักดีต่อชาติ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.